หน่อนี้หน่อแฝด
เกิดเฮียงกันสองหน่อก็งาม ก็หน่อใหญ่คือเก่า เอ้ย เบิ่งกอนี่ดูนี่พี่น้อง <laughs> ป้าเดี๋ยวเบิ่งนี่งามๆ อีก 2 มื้อดินี่เนาะ ซ้ำนี่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งดูนี่ หน่อนี่เห็นใหญ่คัก เด้อ
ขึ้นมางามๆ เลยครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับช่องตาแบ่งยายรำฟาร์ม มื้อนี้เฮาก็เข้าสวนมาเอาหน่อไม้คือเก่าละพี่น้อง นี่
สวัสดีครับ มื้อนี้ยายรำมาสับหน่อไม้นะครับ มื้อนี้เห็นเอฟซีเพิ่นถามหายายรำดูนะครับ
ยายรำบ่ว่าง หัวก็ว่างนี่ ได้เสียมกับย่ามเฮานี่ละพี่น้อง
ครับ
หน่อพอสับเฮาก็สับ หน่อได้ยาวเฮาก็สิหักเอา เฮาได้ใช้ย่ามนี่ละ
ช่วงนี้ก็ยาวไวเนาะครับ
ถืกฝน ส่ำนี่เฮาก็หักเอาเลย มาตามเรียกร้องแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ยายรำมาสับหน่อไม้ให้เบิ่งแล้วบาดนี้
หน่อนี้หน่อแฝด
ดูนี่ เกิดเฮียงกันสองหน่อก็งาม ก็หน่อใหญ่คือเก่า เอ้ย หักยามใดก็ม่วนคือเก่า ดู แต่หน่อใหญ่ๆ บาดเทื่อละมื้อก็ยาวคัก ได้ยาวเฮาก็เฮ็ดออกนี่ เฮาก็สิเอาแต่พอดี ซั่นเฮาหักไป บัดยามนั้นเฮาจั่งเก็บทีหลังเนาะ
ครับ หักวางไว้ก่อนก็ได้ แม่
จั่งบ่หนักเฮา นี่ก็เก็บอยู่ใน เบิ่งกอนี่ดูนี่พี่น้อง <laughs> เบิ่งยายรำนับกันนะ เท่าใด หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้บ่ ห้า หก
มีหน่อน้อยหลายนะครับ
แปด บ่แม่นเป็น 10 กว่าอยู่ดีเนาะ นี่ แต่ว่าเฮาสิบ่เอาหมด เดี๋ยวเบิ่งดู ขึ้นงามๆ เลย
10 พอดีนะครับ
<laughs> 10 พอดีติ แต่เอา
แต่เอานี่ 10 พอดีครับ ก็เหลือไว้ครับ ที่ยังบ่ทันได้ได้นะครับ
เออ เป็นขวด หักยามใดก็มันยามนั้นเลย เทิงม่วนเทิงแล้วนี่ หน่อไม้หลายคัก ไปกอใหม่ เอาพี้ก่อนก็ได้ ไป เดี๋ยวเบิ่งนี่ งามๆ อีก 2 มื้อดินี่เนาะ ซ้ำนี่
กำลังขึ้นครับ
หน่อน้อยเฮียงกัน โอ้ย เคียง ดู หน่อไม้สองกอ นี่บ่มันสิได้อยู่เด้อ
ว่าหน่อนี่ไหม
ทั้งใหญ่ทั้งยาว ลองดู
ไปไว้
เอ้ย ปื๊ด ยาวแล้วเฮาก็เอา เพราะว่ามีสามลำแล้ว ปื๊ด พี่น้องเอ้ย เบิ่งดูนี่ หน่อนี่เห็นใหญ่คัก เด้อ
ขึ้นมางามๆ เลยครับ ยังได้ฝนยังขึ้นดีครับ
นี่เฮาเห็นได้ละบาดนี่ จับได้ใด
ขึ้นติดกัน อีกหน่อหนึ่งยังสิบ่ทันเอานะครับ
จับระวังก่อน มันสิถืกหน่อนั่น ดู สองหน่อนี่
ว้า หน่อฮวกขึ้นงามครับ
อันนี้หน่อฮวกบ้านเฮานี่
หน่อใหญ่อยู่ครับ
เออ ออกดีอยู่คือกัน ลองดู อันนี้บ่เอาดอก ไว้ก่อน
อันนี้เอาไว้ก่อนนะครับ
เออ มันสั่นอยู่
อันนี้หน่อใหญ่ครับ อันนี้ในได้บ่นั่นแหละ
เดี๋ยวแบบใดละบาด โอ้ นี่เด้
โอ้
จ้ะ
อันนี้
ขึ้นจนยาว
ขึ้นยาวเลยครับ
ก้อนนี้ยาว หน่อนี้ยาวบ่นี่ นี่ได้เยอะ มันหน่อหนึ่ง
อ๋อ นี่หน่อหนึ่งในกอนี่ครับ
บัดนี้เฮาก็สิไล่เก็บตัวบัดนี้ อยู่หน่อฮวก หน่อฮวกเอาไว้ต่างหากเนาะ
หน่อฮวกแยกไว้เลยแม่
เออ จะไปนั่นต่างหาก จั่งมาเอา นี่ล่ะพี่น้อง เฮาก็สับแล้วแล้ว เฮาก็หักมาเรียบร้อยแล้วนี่ อันนี้แม่นหน่อฮวก หน่อฮวกก็ได้หลายเติบเพีย เบิ่งดู มายามใดก็บ่ผิดหวังเด้พี่น้อง เพีย ได้หลาย ทั้งอยู่ยาม ทั้งนี่ เออ เหลือยามเฮา เฮากองไว้นี่ มื้อนี้ก็ได้หลายคือเก่าพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้อง ขอฝากกดติดตามให้ช่องตาแบ่งยายรำฟาร์มแหน่เด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ตาแบ่งยายรำฟาร์มแหน่ จั่งใดคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไว้ เอาหน่อไม้เมือบ้านเฮาละบาดนี้ ไป